นี่เป็นเรื่องย่อๆ สุดทึ่งของพระอุบลวรรณาเถรีครับ ภิกษุณีผู้มีพลังพิเศษแบบสุดๆเลย เรื่องนี้มาจากคัมภีร์พุทธศาสนานะครับ เล่าถึงพระ Arahant หญิงองค์หนึ่ง ชื่อพระอุบลวรรณาเถรี คือท่านบรรลุธรรมขั้นสุดยอดแล้วนะ แล้วพระพุทธเจ้าก็ทรงยกย่องเองเลยว่า ท่านนี้แหละ เก่งเรื่องพลังจิตที่สุดแล้ว หาใครเทียบยากจริง ๆ ที่หนึ่งนะครับ คือท่านเคยแสดงปาฏิหาริย์ครั้งใหญ่ โอ้โห ปล่อยทั้งไฟทั้งน้ำออกจากตัวสลับกันไปมาได้ เหาะขึ้นไปบนฟ้า แปลงร่างเป็นร้อยร้อยร่าง หรือแม้แต่เดินสบายๆกลางอากาศ คนที่เห็นนี่ทึ่งแล้วก็ศรัทธากันมากๆเลย มันแสดงให้เห็นพลังจิตที่ฝึกมาอย่างสุดยอดจริง ๆ เรื่องที่สองนี้ก็สุดยอดไม่แพ้กัน ตอนนั้นท่านกำลังนั่งสมาธิอยู่ดีๆ มารร้ายก็โผล่มาขู่ให้กลัว แต่ท่านไม่กลัวเลย ตอบกลับไปเฉยเลยว่า ต่อให้คนชั่วมาเป็นแสนๆคนนะ ขนฉันก็ไม่กระดิกหรอกนะและยังท้ากลับด้วยพลังจิตอีก ฉันหายตัวก็ได้นะ จะเข้าไปอยู่ในท้องแก หรือไปยืนอยู่ตรงหว่างคิ้วแกก็ยังได้ โห ใจเด็ดแถมพลังจิตก็แกร่งสุดๆไปเลย ก็เพราะความสามารถสุดยอดแบบนี้นี่แหละครับ พระพุทธเจ้าถึงกับยกย่องเลยว่า ท่านนี้แหละ คือสุดยอดภิกษุณีด้านการมีฤทธิ์มากตัวจริง